นั่งยา พระญาติ
พยาธิ
พยากรณ์
พญาไท
พยาเปิดอ๋อพยาบาลหมอต้ม
อันนี้หมอเฮ้ย
ใคร
ไอโอ๊ต ฮะไอโอ๊ต
ทูเบอร์คือ
ตาทูบยูทูบเบอร์ กำมัด
กรรมกร
กรรมการ
กำแบ
ผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ
หล่อกำกับผู้กำกับ แม่นาค
แม่พัก
นาคพัก
แม่พระ
นาคหยุด
ซ่อมหยุดแล้ว แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะหยุดถาม
แม่สายนาคเที่ยง
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
ถูกนาคพักนักภาค โคตรยาก ต่อยเลย
เด็กเลี้ยงแกะ
เด็กสัตว์เป็นสัตว์
คนสวน
เล่นสัตว์ กำจัดสัตว์ เภสัช เฮ้ยหนาว
คุณครู กูยังไม่ได้คิดเลยแมวมอง
แมวเชียร์เมียแชว
แมวแดน แคสเปอร์
เฮ้ยแคสเปอร์เคอร์แปทอะไร
แคชเชียร์โอ้ยตำแย
หมอตำแย
ตำรวจ